เยี่ยมบ้านคุณยาย อย่าลืมไปเยี่ยมยายนะลูก เสียงแม่ของพิมพ์ดังขึ้นก่อนที่เธอจะออกจากบ้านพิมพ์ถอนหายใจเบาๆเธอไม่ได้ไปเยี่ยมยายมานานมากแล้ว ตั้งแต่ยายย้ายไปอยู่ที่บ้านเก่าของตระกูลในหมู่บ้านห่างไกล แม้มันจะดูเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่เธอรู้สึกแปลกๆทุกครั้งที่คิดถึงบ้านหลังนั้นบ้านไม้เก่าที่ตั้งโดดเดี่ยวอยู่กลางสวนมีแต่ยายอยู่ตามลำพังไม่มีใครกล้าไปเยี่ยมบ่อยนักไม่ใช่เพราะยายใจร้ายแต่เพราะบรรยากาศของบ้านมันชวนให้ขนลุก แต่ไหนๆก็รับปากแม่ไว้แล้วพิมพ์จึงตัดสินใจเดินทางไปเยี่ยมยายในบ่ายวันเสาร์ บ้านยายยังคงเหมือนเดิมหลังจากที่เธอไม่ได้มาหลายปีประตูไม้เก่าๆส่งเสียงเอียดเมื่อเธอผลักเข้าไปข้างในมีเพียงแสงแดดส่องลอดผ่านช่องหน้าต่างฝุ่นจับหนาตามมุมบ้านกลิ่นอับจางๆทำให้เธอขมวดคิ้ว ยายอยู่ไหนนะพิมพ์เดินเข้าไปด้านในเธอเห็นโต๊ะอาหารมีสำรับกับข้าววางไว้ราวกับมีใครเพิ่งกินเสร็จไม่นาน ยายคะ ไม่มีเสียงตอบกลับ เธอเดินขึ้นบันไดไปยังห้องนอนยายแต่กลับพบว่าห้องว่างเปล่าเตียงยังเรียบร้อยราวกับไม่มีใครนอนมานานพิมพ์เริ่มรู้สึกแปลกๆแต่แล้วเสียงประตูไม้ก็ดังขึ้น เธอหันไปทันทีเห็นเงาของใครบางคนเดินผ่านไปตรงระเบียง ยายพิมพ์รีบวิ่งตามไป แต่เมื่อเปิดประตูออกไปก็พบแต่ความว่างเปล่ามีเพียงสายลมพัดผ่านต้นไม้เสียงใบไม้เสียดสีกันแผ่วเบา เธอกลืนน้ำลายทันใดนั้นเธอสังเกตเห็นบางอย่างรอยเท้าบนพื้นไม้ นำไปสู่ห้องเก็บของที่ปลายทางเดิน หัวใจเธอเต้นแรงขึ้น พิมพ์สูดหายใจลึกก่อนจะเดินไปเปิดประตูห้องนั้น ภายในห้องมืดสลัวเธอใช้โทรศัพท์ส่องไฟไปรอบๆและก็ต้องสะดุ้งเมื่อเห็นร่างของหญิงชรานั่งอยู่บนเก้าอี้โยก ยาย เธอวิ่งเข้าไปหาทันที แต่เมื่อสัมผัสไหล่ของยายร่างนั้นกลับค่อยๆเลือนหายไปเหมือนหมอก พิมพ์ยืนแข็งทื่อทำอะไรไม่ถูก และทันใดนั้นเธอได้ยินเสียงแผ่วเบาดังขึ้นจากด้านหลัง ดีใจที่หนูมาเยี่ยมยาย พิมพ์หันขวับไปมองแต่ไม่พบใคร เธอรู้แล้วยายจากไปนานแล้ว บ้านหลังนี้เหลือเพียงความทรงจำและเสียงกระซิบของอดีต เธอยิ้มบางๆแม้จะรู้สึกหน่วงในใจหนูก็คิดถึงยายนะ เธอออกจากบ้านหลังนั้นเดินกลับไปโดยไม่หันหลังกลับมาอีก แต่เสียงลมที่พัดผ่านทำให้เธอเหมือนได้ยินเสียงหัวเราะแผ่วเบาของยาย ดวงอาทิตย์กำลังลับขอบฟ้าบ้านหลังเก่าค่อยๆจมหายไปในเงาสลัวของยามเย็นแต่ครั้งนี้พิมพ์ไม่รู้สึกกลัวอีกต่อไปแล้ว